เฮ้ยมึง กูว่านะแม่งดูข่าวนี่ดิ มีคนแชร์มาว่ะว่าโควิด สิบเก้า อ่ะแพ้แอลกอฮอล์ แล้วถ้าเรากินเหล้าอ่ะมันจะเข้าไปฆ่าเชื้อว่ะ หรอ เออสงสัยเป็นงั้นเนี่ย อยากรู้ไหม เราไปถามคนแถวนี้ดีกว่าไป ถ้าเรากินเหล้าเข้าไปเนี่ยแอลกอฮอล์ในเหล้าจะเข้าไปฆ่าเชื้อในร่างกายคิดว่ามันจริงมันเฟกมันโกหกมันหลอกลวงหรือว่ามันเป็นมุกขำๆนะครับ
ในเรื่องนี้พี่ก็ไม่ ไม่รู้เท่าไหร่นะว่ามันจะจริงหรือจะเรื่องขำๆ
คิดว่าไม่จริงค่ะ เพราะว่า งั้นก็รักษาด้วยการดื่มเหล้าเหรอครับ
ก็ต้องลองดูนะ พี่ก็ดื่มเยอะนะแต่ว่า ก็ยังไม่ได้เป็นโรคไงยังยังไม่รู้
ถ้าเรากินเหล้าเข้าไปเป็นขวดเนี่ยแอลกอฮอล์ในเหล้าจะเข้าไปฆ่าเชื้อคิดว่า
ไม่ไม่ฆ่าเชื้อหรอกมันมันจะฆ่าตับ
ครับ อ๋อครับคิดว่า
<laughs> มันมันมีเหรอมันมีข้อมูลความจริงเหรอว่ามันจะฆ่าเชื้อได้
มัน
เอาเหล้าไปฆ่า โรคโควิดนี่แต่บ่ใจอ่ะบ่ใจเลย คิดกันไปเองมากกว่า
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าตามความคิดเห็นของป้าป้าก็ใช้ล้างมือเอาสบู่มันจะดีกว่า เออ แอลกอฮอล์เจลมันล้างมันก็ติดอยู่ที่มือเราใช่ไหมมันก็ไม่ไปไหนอ่ะ
ว่าหมายถึง
ถ้าเราใช้ล้างสบู่มันก็โอเคมันก็ไปกับน้ำเลย
หลังจากที่เราได้ไปสอบถามใครหลายๆคนแล้วนะครับแต่เราก็ยังไม่ได้ข้อสรุปเลยว่ามันเนี่ยช่วยต้านได้จริงหรือเปล่าดังนั้นเราจึงได้ไปรวบรวมข้อมูลและสอบถามบุคลากรทางการแพทย์ทำให้เราได้ทราบว่ามันไม่ได้ช่วยเลยนะครับในการต้านเชื้อโควิดเนี่ยแถมยังช่วยให้คุณติดโรคได้ง่ายขึ้นและทำให้สุขภาพคุณแย่ลงไปอีกด้วยเพราะฉะนั้นทางที่ดีครับคุณควรจะลดการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ลงบ้างและหมั่นดูแลสุขภาพร่างกายเพื่อร่างกายที่แข็งแรงครับขอบคุณครับ